สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องพาแซ่บชวนชิมนะคะทุกคน วันนี้กสิพามาเฮ็ดหมี่ยำที่ติสัญญาแต่ว่าหมี่ยำ สิเล่าเรื่องเนาะหมี่ยำ ถ้าเฮ็ดเขาสิใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเนาะทุกคน บ่ได้ใส่เส้นหมี่หยังแต่เขาเอิ้นหมี่ยำ อันนี้เป็นแบบ เนาะได้กินเพราะว่า พ่อเป็นคนกระสัง เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลย เอามาเฮ็ดโซ่เลยมื้อนี้ใส่ถุงมือก่อนทุกคน มันสิแสบมือเรื่องของเรื่องเราต้อง ใส่มือยำมันจั่งสิเข้ากัน มื้อนี้สิใส่เส้นขนมจีนทุกคนนี่ ใส่น้ำมันมาหน่อยหนึงถ้าไผได้เส้นก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อมันสิเหนียวกว่า นี่ใส่เส้นขนมจีน เนาะ นี่ เอา อันดับแรก เดี๋ยวจะใส่ตะไคร้จ้ะหมี่ยำ ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ตำละเอียดทุกคน นี่ ตะไคร้ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้เม่นหยัง ยังติดมือข่อย น้ำตาลทุกคน น้ำตาล ใส่น้ำตาลแบบนี้นำแล้วก็สิใส่แบบ น้ำเชื่อมนำทุกคน ผงชูรส ผงนัวผงนัว หมี่ยำต้องมีน้ำมะขามเปียกทุกคน น้ำมะขามเปียกใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันสิส้ม ใส่ไปจักหน่อยก่อน พริกผงพริกผงเขาทันได้ใส่เลยเนาะ มักเผ็ดหลายใส่หลาย เผ็ดน้อยใส่น้อย ความจริงต้องมีใบแมงลักนำเนาะแล้วก็ปลาแห้งมันจะเลิศแห้งทุกคน แต่บ่มีก็สามมันมีเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละ มาใส่น้ำเชื่อมก่อน น้ำตาลเชื่อมทุกคน ใส่แต่น้ำตาลก็ได้บ่ต้องใส่น้ำตาลเชื่อมไผมีน้ำตาลเชื่อมก็ใส่น้ำตาลเชื่อมนี่ รสชาติมันสิออกเปรี้ยวหวานกินตะไคร้ เนาะ ถั่วป่นทุกคน ถั่วป่นก็ต้องมี ถั่วป่นหยาบๆ ใส่ลงไป ตบท้ายด้วยหอมผักชีเฮา ใครสิใส่ตบท้ายหลังก็ได้เนาะอันนี้ใส่ยำรวมกันไปเลย ยำบัดนี้ ยำ มันจะเป็นประมาณนี้ พริกเดี๋ยวค่อยเติมยำยำมันก่อน มันบ่เผ็ดก็ค่อยเติมพริกอีก แซ่บเด้อ ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวแฮ่งดีเลยเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่แบบว่า เส้นมันบ่ค่อยนุ่มคือบ้านเฮาก็เลยใส่เส้นขนมเส้นเอาเพราะว่าเส้นมันแบบ น่าสิแบบแซ่บกว่ากันครั้งแรกเลยสิใส่ขนมเส้นได้นี่ทุกคน ซิม ใส่มะขามเปียกไปเลย ใส่เครื่องน้อยหมด น้ำปลา เติมเอามันสิออกเปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะทุกคนเดี๋ยวมาพอกันตอนกินเลยถ้าที่ต้องการเลยทุกคนเดี๋ยวเสียเบิ่งสี มันสิเป็นหวานๆเน้นหวานๆเปรี้ยวๆเค็มก็ต้องมาโดดทุกรสชาตินี่ทุกคน เป็นแบบนี้ ผักที่เขากินกับซิมีแมงลัก ที่มันเข้ากันแห้งผักกาดกะหล่ำ ผักบุ้งเนี่ยทุกคน นี่เดี๋ยวจะเทให้มึง แบบนี้เลย หอมตะไคร้ถั่ว แซ่บ ถ้ามีปลาแห้งน้ำก็สิเลิศแต่กินบ่ใส่ปลาแห้งก็ได้ขอให้แต่มีแมงลักทุกคนมันสิเลิศแห้ง ประมาณนี้ทุกคน ในเส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็สิได้ฟิวเจอร์หนึ่งแต่เส้นขนมเส้นตัวนี้ก็เลิศคือกันทุกคน เอากิน โอเคทุกคนเริ่มกินกันเลยกลัวสิได้กิน โอ้ย ใส่มือคือเก่า แสบคือเก่า เอาออกบ่ได้สิได้กินบ่นี่มื้อนี้ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนเขาบ่ ฟังเสียง ดื่มน้ำ ผสมเบอร์รี่ทุกคนน้ำเย็นๆเพิ่งมาจากไปซื้อของ สวยเลยผักบุ้งตรงมา เข้ากันที่สุดกับผักบุ้งนี่แหละ แล้วก็ใบแมงลัก กินกับอันนี้ หมี่ยำจ้ะทุกคนหมี่ยำมาเด้อแสบหลายหอมตะไคร้ หอมแห้ง เอาหนีไว้ใส่เนาะ ของหลาย เอามายำข้างนอกของกันหลายทุกคน ผักสลัดกับเขากันทุกคน ผู้ใดมักผักยังก็กินกับผักนั่นแหละทุกคน แซ่บเด้อ เมนูเส้นวันนี้ สมุนไพรทุกคนอร่อยคล้ายๆแบบยำสมุนไพร กินตะไคร้กินถั่ว ถ้ามีใบแมงลักมากสิเข้ากันสุดๆแบบ หวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆ ลองเด้อ แซ่บ เฮ็ดกับเส้นขนมเส้นครั้งแรกทุกคน เข้ากันอยู่ตัว ลองกินกับโหระพาเบิ่งบ่มีแมงลักโหระพาใดบ่ แมงลักหาซื้อยากอยู่เยอรมัน ปลูกกำลังกาบ่ทันเกิดอยู่พี่น้อง ได้อยู่ เข้ากันอยู่ เข้ากันอยู่ โอ้ยเดี๋ยวพักมากินกับหมี่ยำเลยเด้อ ยำขนมจีนดีกว่า <laughs> ว่าหมี่ยำก็จะว่าตัวอีกขนมเส้น แต่กระสังเขาเอิ่นหมี่ยำเนาะแต่เขาใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคน พริกเบิ้ง ไม่แล้วเสียงน้ำหอมข่อย เขาทุกคลิป เอาจริงๆ ผักอันใดกับเขากัน แซ่บเลย มัก ไปบ้านย่ายามใดไปกระสังสมัยแต่น้อยนะ ต้องไปกินหมี่ยำอยู่อำเภอกระสังตลอด หอมตะไคร้รุดๆ เห็นเส้นขนมเส้นกับเขากันแบบ อยากออกไปซื้อครีมผู้บ่าวเฒ่าก็แซว เชิญหนึ่งเฝ้าเพิ่นนะ สาวงามเพิ่นนะ สวัสดีครับผู้สาวงามเพิ่นนะ สู่ เนาะ ผิวสีดำอยู่นี่มันก็โดดเด่น <laughs> พริกกัดด้วย งามก็มีผัวแหละ ออกจากบ้านถึงแซวตลอดทุกคนบ่ได้ตัว ย่างนี่เขินแล้วก้มหน้าก้มตาออกจากบ้าน ถึงแต่ผู้บ่าวแซว เวียดนามเวียดนามเพิ่นน่ะโอ้ยเวียดนามอยู่ไส แลปานนี้ <laughs> แล้วก็ไปไสผู้สาวเนี่ย ไปย่างถ่ายรูปในเมืองก็มีผู้บ่าวย่างนำเด้ ความดำมันโดดเด่นเนาะคือ แบบ ผู้บ่าวในแฟรงก์เฟิร์ตนี่ บอกเรื่องผู้บ่าวก่อน มีแต่ผู้บ่าวใส่สูทหล่อๆกล้ามเป็นมัดๆหล่อหล่อหล่อหลากดินรอจะเลือกว่าถือ สมัยก่อนสามีก็ผอมๆจั่งซั้นแหละ <laughs> สมัยนี้ นะมีความสุขกินเก่ง อุตุทั้งผัวทั้งเมียจ้ะ แฟรงก์เฟิร์ตมันเป็นแบบ เมืองที่มีแบบ ธนาคารหลายนะคุณ เขาเฮ็ดเกี่ยวกับไฟแนนซ์พวกแบงก์พวกหยังจั่งซี้นะ แบบผู้บ่าวใส่สูทก็หลาย มีแต่ทนายแบงก์ ทนายแบงก์ ประกันภัย ประมาณนี้มีแต่หนุ่มธนาคาร มีแต่หนุ่มเฮ็ดงานนำเงิน เสาร์อาทิตย์นี่ รถหรูๆนี่แลมโบกินุงแลมโบกินีปูดปาดปูดปาดแซวเต็มเมืองแฟรงก์เฟิร์ต เป็นย่างเบิ่ง คนรวยหลาย ส่วนสามีบอกก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ พอได้เที่ยว แต่ภาษีหลายคือเก่าแหละเพิ่น นั่นละ ไปนี่ใจแตกเป็นย่างเด่นนี่ <laughs> บ่แตกดอก ไปซ่อมเบิ่งผู้บ่าวไปหานั่งจิบบงจิบเบียร์เบิ่งผู้บ่าว กินค็อกเทล วันศุกร์นี่แตกสวดๆเต็มร้าน มีแต่คนใส่สูทหล่อๆ สู้ ละ ต่างคนก็ได้แค่มองแหละทุกคนเอ้ย แตกบ่ สดเครื่องก่อน ทั่ว สดเครื่องกับแซ่บเด้อ ทุกคน ใครบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดซะ แบบ มัน ยำวุ้นเส้นมันก็สิเปรี้ยวอันนี้เนาะมันสิออกหวานๆเฮาสิโดดหวานเนาะอันนี้ รส ให้มากกว่าพริกนี่เลย แซ่บเลย กินไปกินมาแซ่บ ตะเกียบ ต้องลองนะคะทุกคน หมี่ยำ เวลาฟังภาษาลาวหนูคอย มันสิออกไปทางสวยบ่ต้องตกใจ บ่แม่นคนศรีสะเกษ <laughs> ที่เว้านี่ว่าผู้ใดก็ถามว่ามาจากศรีสะเกษติบ่ พ่อเป็นคนกระสังแม่เป็นคนสุรินทร์ ย้ายไปอยู่บ้านลาวลูกเว้าได้แต่ไทยตอนน้อยเว้าแต่ไทยเว้าไปมาเหนือไปออกสวยโอ้ย นั่นแหละ กินไป มีคนถามว่ามาแต่ศรีสะเกษติบ่ มันเหนือเองมันเขมรไปอยู่บ้านลาวมันเป็นสิแหละ โกนขแม ฟังออกได้ทุกคนเขมรตอนนี้เว้าออกได้น้อยๆแต่ฟังออกอยู่ หามีแมงลักนะ หามีแมงลักนะทุกคน แซ่บ มันหอมกินแล้วมันหอม มันเข้ากันที่สุดเลยแมงลักปลาบุ้ง กะหล่ำ สลัดนี่ กับอันนี้ แมงลักกำลังกาเมื่อวานก่อน <laughs> กาตัวนั้นอันเพียกินหมดทุกคน กาไปแล้วไปเที่ยวกลับมางอกหมดเพียกิน ปีนี้อยู่เยอรมันเพียกะหลายทากกะหลาย ขอโทษ แต่ว่า เขาอยู่สันซี ทากบ่โดน โดนแต่เพียเต็มเลยแล้วก็นกมาจิก จ้ามันเป็นอย่างนก มันลอยจิกแต่พักกัน คือสีมันใส่ฉันปลูกหลาย แล้วผ้าก็ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ช่วงนี้ มีความสุขในการกิน สมัยมาอยู่เยอรมันใหม่ๆหนัก48 49ซุมื้อนี้50เท่าใดวะ58แล้วทุกคนสิ60แล้ว60แล้ววะปานนี้ ในระยะเวลา2ปี ขึ้นมา10โล <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียก บอกเลยคนแซ่บ ก็สิกินต่อจนหมดนอกจอแล้วเพราะคลิปข่อยมันยาวแล้ว ให้ข่อยสิย่ำอีกละ มีแต่ตะไคร้กับถั่ว สดกินสุดอะ มันบักถั่ว ใหญ่ทวนเป็นอับเลยทุกคนมันสิบ่แซ่บ ถั่วลักมาแต่เมาดีผุนได้นี่ <laughs> ถั่วมันอยู่ในห้องขนมานำบักถั่วมันแซ่บดี ว่าสิเอามาเฮ็ดหมี่ยำเนี่ย ถ้าได้กินกับผักนอกมันแซ่บบ่ คนกะสังสุรินทร์ก็สิฮู้จักหมี่ยำเนาะ ทำไมอยู่สุรินทร์ก็ไปซื้ออยู่ตลาดค่ายทหาร หมี่ยำกินตลอด สิจะค่ำทุกคน ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ คอมเมนต์มาติชมได้ อย่าด่าแห้งเด้อ วัฒนธรรมการใช้มือไม่ใช่อะไรที่ ไม่มีมารยาทหรืออะไรนะทุกคน เนาะ มันก็ อยู่คู่ก็ห้ามาแต่หน่อยกินมือมาแต่หน่อย เนาะ มันก็บ่ใส่ทุกอย่างที่เฮากินแต่ของจังซี่มันต้องกินมือ ผัดกะพงกะเพราข้าวสวยกินต้มเนี่ยเฮากินสอนคือเก่า ดูให้เป็นการแสดงไปนะคะทุกคน แซ่บ คลิปก็ยาวเก่าเลยกับ20 นาทีเก่าทักเสียจะได้มันสั่น คนบอกเป็น <laughs> คนบอกเป็นเนี่ยเสีย ดื่มน้ำก่อนค่ะ หอมบักเบอรี่ น้ำเบอรี่มาใส่ อ้าว ตอนนี้ก็ถึงเวลาแก่การกล่าวอำลาค่ะทุกคนอ้าวทางการกันมา แซ่บอีหลีค่ะไผที่ นะบ่เคยกินต้องลองเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บ หมี่ยำที่ไม่ใช้เส้นหมี่ยำ ปกติเขาใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน ถ้ามีแบบบางรักใส่เลิศแห้ง ดี แต่มื้อนี้เขาใส่เส้นขนมจีนเนาะได้บ่ได้แซ่บคือกัน แซ่บแซ่บถือว่าแซ่บเลยแต่ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมันสิมีความเหนียวกว่าแต่ถ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวกินบ่ทันมันก็สิอืดด้วยกันเด้ <laughs> ต้องรีบกินนะทุกคน ก็ ไผชอบกันยังว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะทุกคน น่ะเอิกอากเอิกอากอยู่คอมันห้องเด้อ โอเคมื้อนี้เฮ็ดทรงกุมารทองมาเลยนี่ <laughs> โอเคค่ะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิพา ไปกินไปแซ่บอีหยังอีกอะ รอติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคนบ้องมาไปอีกเขาสิดาไปแล้วค่ะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า